สวัสดีครับท่านผู้ชม ห่างหายกันไปนานพอดีผมยุ่งกับการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีเวลาว่างผมก็จะมา UNBOX ถามมาว่าที่ผ่านมาซื้อสินค้าไหมก็ซื้อประจำครับถือว่าเป็นนักช้อปปิ้งตัวยงคนหนึ่งเหมือนกัน วันนี้พอมีเวลาว่างแล้วเพิ่งได้รับสินค้ามาวันนี้ก็เลยจะมา UNBOX ให้ดูนะครับผม สินค้าที่เราจะมาดูกันวันนี้เป็นสินค้าของ Xiaomi นะครับผมเป็นไดร์เป่าผมรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่งออกมาได้สัก สองสาม เดือนเนี่ย โดยที่ตัวที่ผมซื้อมาเนี่ยจะเป็นรุ่น เอส สามร้อย นะครับผม จะเป็นรุ่นเล็กที่สุดและราคาประหยัดที่สุด ในบรรดารุ่นใหม่ที่เขาออกมานะฮะ เพราะว่ารุ่นใหม่ที่เขาออกมาเนี่ยมันก็จะมีรุ่นที่ใหญ่ไปกว่านี้เป็นรุ่น เอส ห้าร้อย แล้วก็เลขมากขึ้นไปกว่านี้ผมจำไม่ได้ ราคามันก็จะอัพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ยประโยชน์ของมันก็คือเล็กเบาราคาประหยัด และสามารถปล่อยอิออนลบออกมาได้ ที่มีประโยชน์กับเส้นผมของเรานะครับ สินค้าตัวนี้เนี่ยผมซื้อจากร้านจากเมืองจีน ที่มีสเปคที่มีสต็อกอยู่ในไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันเดียวผมสั่งสินค้าไปเมื่อวานวันนี้ผมได้รับสินค้าเรียบร้อยละนี่ก็ถือว่าเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งของร้านค้าของจีนที่มีสต็อกในไทย การแข่งขันในการรอสินค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะโดนมองข้ามไปละ เพราะว่าร้านค้าจากจีนสามารถส่งได้เร็ว แล้วก็ทำราคาได้ดี ผมก็เลยลองซื้อมาดูนะครับผม ในเบื้องต้นเนี่ย ตอนรับสินค้ามาเนี่ยซีลเนี่ยถือว่าอยู่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเนี่ยได้เปิดแล้วในเบื้องต้นเพื่อทำการ test นะฮะ เผื่อสินค้ามีปัญหาจะได้เคลมกับทางร้านค้าก็ได้ งั้นเราลองมา test กันเลยนะครับ ภายในกล่องเนี่ยพอเปิดกล่องออกมา ภายในก็เจอหัวไดร์แล้วก็ตัวไดร์เครื่องนะครับ ลักษณะหน้าตาของตัวเครื่องก็มีขนาดเล็ก ถือว่าเบาใช้ได้เลยครับ ส่วนสายไฟที่เขาให้มากับหัวปลั๊กเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ โดยหัวปลั๊กเนี่ยก็จะเป็นสองขานะครับ ซึ่งสามารถเสียบใช้กับเมืองไทยเราได้เลย ความยาวสายไฟในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่ผมดูเนี่ยก็น่าจะอยู่ราวๆสักเมตรยี่สิบถึงเมตรห้าสิบได้นะครับ เหตุผลที่ซื้อไดร์เป่าผมตัวเนี้ย เพราะว่าราคาค่อนข้างโอเค แล้วก็ที่บอกไปแล้วนะฮะว่าปล่อยอิออนลบ งั้นเดี๋ยวเราลองมา test กันเลยนะครับผม ก่อน test เนี่ยเดี๋ยวผมจะขออธิบายในเบื้องต้น นะครับผมก็คือ ถ้าเป็นรุ่นเล็กเนี่ยหัวไดร์ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นแบบเกลียวไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะครับผม ก็เป็นเกลียวที่เราหมุนเข้าไปให้มันลงล็อก แล้วก็หมุน นะครับ ปุ่มก็มีให้ ทำงานก็มีอยู่สองปุ่ม ปุ่มแรกตามที่ผมชี้นี่นะครับก็คือจะเป็นปุ่มแรงลม ซึ่งสามารถ ปรับได้สองระดับก็คือเบากับแรง ส่วนปุ่มต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นปุ่มฟังก์ชัน ก็คือเป็นประเภทของลมที่ไดร์เป่าผมปล่อยออกมานะครับผมก็จะมีให้เลือกอยู่สามชนิดก็คือหนึ่งเป็น ลมเย็น ลมร้อนแล้วก็ลมผสม ลักษณะการใช้งานในเบื้องต้น ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กแล้วก็มาเทสกันเลยแล้วกันนะครับว่า แรงลมคุณภาพของความร้อน แล้วก็เสียงรบกวนจะเป็นไงบ้าง อ่าตอนนี้ผมก็ เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วกันนะครับ จะเริ่ม จะเริ่มเปิดสวิตช์เลยครับผมอันนี้คือระดับที่หนึ่งก็คือจะเป็นลมเบา แรงลมนี่ก็ถือว่า โอเค เลื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็จะเป็น ลมแรง ก็จะมีพลังลมที่ค่อนข้างถือว่าอยู่ใน พอใจนะครับผม ส่วนปุ่มด้านบนนะฮะถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย ก็คือจะเป็นลมเย็น กดไปอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสีแดงสีแดงนี่ก็คือว่าเป็นลมร้อน กดอีกครั้งหนึ่งจะเป็นไฟสีเหลือง ก็คือจะเป็นลมผสมนะครับผม ลักษณะการใช้งานก็เป็นประมาณนี้ก็ถือว่า เป็นการซื้อสินค้าที่ประสบความสำเร็จอีกอันหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ลุ้นเหมือนกันซื้อสินค้าจากร้านค้าในจีนครั้งแรก ก็ เพิ่งซื้อครั้งแรกก็อาจจะความไว้ใจก็อาจจะไม่มากเท่ากับร้านที่ซื้อประจำ ส่วนเรื่องของราคาเนี่ยไดร์เป่าผมตัวเนี้ยผมซื้อไปเมื่อวานนี้ตอนเป็นโปรโมชั่น Payday นะครับผมผมซื้อที่ Lazada ราคาตั้งอย่างเป็นทางการเนี่ยจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบแปด บาท ผมหาโค้ดส่วนลดรวมทั้งหมดแล้วเนี่ย ก็จะลดได้อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยผมซื้อได้ได้ในราคาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ บาทนะครับผม ผมชอบซื้อของที่ Lazada ตรงที่เขามีโค้ดส่วนลด ให้เลือก ให้ไม่ไม่โทษที มีโค้ดส่วนลดที่ใช้ในการลดเนี่ยได้หลายต่อ ทั้ง โบนัสโค้ดจากบัตรเครดิต โค้ดจาก Lazada เอง และโค้ดจากร้านค้าเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย การแข่งขันในการ หยิบโค้ดหรือใช้โค้ดเนี่ย ก็ถือว่าเป็นความสามารถของแต่ละบุคคลแล้วกันนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมขออนุญาต อภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ